สวัสดีครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เสือมานำเสนอมีดที่สร้างจากเหล็ก ตลับลูกปืนเจแปนนะครับหรือญี่ปุ่นนะครับสร้างเป็นมีดนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ แปดร้อยถึงเก้าร้อยบาทนะครับมาเชิญชมความคมของแต่ละเล่มกันก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งครับ คมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่สองครับ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ หนึ่งสองราคาแปดร้อยบาทนะครับ เล่มที่สามครับ เก้าจุดสองนิ้วนะครับผม นะครับ เล่มที่สี่ครับ สามสี่นะครับราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เล่มที่ห้า สิบจุดสองนิ้วนะครับผม คมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่หกครับออกเหน็บนะครับผม สิบนิ้วจุดสองนะครับผม คมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่เจ็ดครับ คมจัดเลยนะครับ เล่มที่แปดครับ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับทุกเล่มเสือจะทำคมหวานเลยนะครับ เล่มที่เก้าครับ ครับคมจัดมากเลยนะครับ เล่มสุดท้ายครับผมเล่มที่สิบนะครับยาวถึงสิบเอ็ดนิ้วครับผม สวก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  นะครับผม ห้าถึงสิบนะครับราคาเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งนะครับ เหล็กชุดนี้ สร้างจากตลับลูกปืนเจแปนนะครับผม ออกแบบเป็นทรงมีดซุยมีดเหน็บนะครับผม เล่มที่หนึ่ง แปดจุดเจ็ด หนึ่งจุดสี่ห้านะครับสันหกมิล เล่มที่สอง แปดจุดเจ็ด หนึ่งจุดหก สันหกจุดห้า หนึ่งสองราคาแปดร้อยบาทครับ เล่มที่สาม เก้าจุดสอง หนึ่งจุดหก หกจุดห้า เล่มที่สาม เก้าจุดสาม หนึ่งจุดเจ็ด เจ็ดมิลนะครับผม ราคาแปดร้อยห้าสิบบาท เล่มที่ห้าถึงเล่มที่สิบนะครับราคาเก้าร้อยบาท เล่มที่ห้า สิบจุดสอง หนึ่งจุดห้าหก เล่มที่หก สิบจุดสอง หนึ่งจุดเจ็ด หกจุดห้า เล่มที่สาม สิบจุดสอง หนึ่งจุดเจ็ด สัน หกจุดห้า มิล เล่มที่สี่ สิบจุดห้า กว้างสองนิ้ว นะครับสันหกมิล เล่มที่แปดนะครับผม เล่มที่เก้าอยู่ที่ สิบจุดหก กว้างสองนิ้ว สัน หกจุดห้า เล่มที่สิบเอ็ด เล่มที่สิบอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้ว หนึ่งจุดหกห้า สันหกมิลนะครับ ห้าถึงสิบ ราคาเก้าร้อยบาทนะครับ พร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งครับ สนใจสั่งซื้อนะครับทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับ ตลับลูกปืนแท้สร้างมีดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ